เครือข่ายหนี้สินชาวนา ยื่นข้อเสนอแก้ปัญหาเกษตรกรถึงรัฐบาลใหม่ พร้อมหนุนพรรคอันดับหนึ่ง กราบสวัสดีครับท่านผู้ชม ขอต้อนรับเข้าสู่อัปเดตข้อมูลข่าวสาร วันนี้ วันจันทร์ที่ 22 พฤษภาคม 2566 กับผมคนแชร์ข่าวเกษตรพารวยครับ แต่ก่อนจะไปติดตามรับฟังข้อมูลข่าวสาร ก็อย่าลืมกดไลค์กดแชร์ กดติดตาม และฝากกดกระดิ่ง เพื่อจะไม่พลาดข้อมูลข่าวสารใหม่ๆ และเพื่อเป็นกำลังใจให้กับคนแชร์ข่าวเกษตรพารวยด้วยนะครับ มารับฟังอัปเดตข้อมูลข่าวสารกันเลยนะครับ เครือข่ายหนี้สินชาวนาแห่งประเทศไทย คนท ออกจดหมายเปิดผนึก ยื่นข้อเสนอต่อรัฐบาลใหม่ สำหรับการแก้ปัญหาเกษตรกร ประกอบด้วย ข้อเสนอต่องบประมาณการเงิน และข้อเสนอต่อการจัดทำแนวทางนโยบาย และมาตรการแก้ไขปัญหาเกษตรกร พร้อมเน้นย้ำให้พรรคที่ประชาชนเลือกตั้งอันดับหนึ่งจัดตั้งรัฐบาล วันที่ 22 พฤษภาคม 2566 นะครับ เครือข่ายหนี้สินชาวนาแห่งประเทศไทย หรือคนท หรือที่เป็นที่รู้จักกันในนามม็อบชาวนานะครับ ซึ่งเข้ามาชุมนุมทวงถามการแก้ปัญหาหนี้สินเกษตรกรหลายครั้งในปี 2565 ที่ผ่านมา ได้ออกจดหมายเปิดผนึก ยื่นข้อเสนอต่อรัฐบาลใหม่ ให้แก้ปัญหาของเกษตรกร จำนวน 2 ข้อ คือ 1. เสนอต่องบประมาณการเงิน ให้นำรายได้จากค่าพรีเมียมสินค้าเกษตร พรีเมียมข้าว รายได้จากภาษีนำเข้าสินค้าทุน ปุ๋ย ยา สารเคมีทางการเกษตร เครื่องจักรกล และรายได้จากภาษีส่งออกสินค้าเกษตร ทั้งสำเร็จรูป กึ่งสำเร็จรูป ตลอดจนที่นำไปใช้เป็นวัตถุดิบ มาใช้ในการแก้ไขปัญหาภาคการเกษตรไทยนะครับ ข้อ 2 นะครับ เสนอต่อการจัดทำ แนวทางนโยบาย และมาตรการแก้ไขปัญหาของรัฐ โดยประกอบด้วย การให้สินค้าทุนทางการเกษตร เป็นสินค้าที่อยู่ใต้การกำกับควบคุมของรัฐ ต้องแยกแยะให้ชัดเจน ระหว่าง เกษตรกรรายย่อยกับกลุ่มทุนทางการเกษตร ในเฉพาะหน้าต้องแก้ไขปัญหาให้กับเกษตรกรรายย่อยก่อนเป็นอันดับแรก และต้องมุ่งเน้นที่ปัญหาเชิงโครงสร้างทั้งระบบ โดยใช้พรบกองทุนฟื้นฟูเป็นเครื่องมือหลักในการแก้ปัญหาเกษตรกรรายย่อย และการเกษตรไทย ทั้งหลายทั้งปวงคือแรงจูงใจที่พวกเราพร้อมใจระดมกำลังกันไปใช้สิทธิ์เลือกตั้ง ด้วยความหวังในอนาคตใหม่ รัฐบาลใหม่ที่จะมาแก้ปัญหาพวกเรา แต่จนถึงวันนี้พวกท่านทั้งหลายมีแต่การขัดแย้งแก่งแย่งอำนาจ ใส่ร้ายป้ายสีซึ่งกันและกัน โดยที่ยังไม่มีใครพูดถึงพวกเรา ในฐานะที่เป็นคนกลุ่มใหญ่สุดของประเทศนี้ แม้แต่คนเดียว พร้อมทั้งได้เน้นย้ำหลักการในระบอบประชาธิปไตย ให้พรรคการเมืองที่ชนะการเลือกตั้งเป็นอันดับหนึ่งต้องเป็นผู้จัดตั้งรัฐบาลตามมติมหาชน โดยไม่มีเหตุผลที่จะเป็นอย่างอื่น ครับนี่ก็เป็นอัปเดตข้อมูลข่าวสารที่กับผมคนแชร์ข่าวเกษตรพารวยนำมาอัปเดตให้ได้รับชมและรับฟัง และถ้าหากกับผมทำผิดพลาดประการใดก็กราบขออภัย ขอกราบขอบพระคุณท่านผู้ชมทุกๆท่านที่ติดตามและเป็นกำลังใจเสมอมาสำหรับคลิปนี้กับผมก็ขอลาไปเพียงแค่นี้ สวัสดีครับ